สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ มาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมนายพีระเดช ซุยกระเดื่อง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับ เราก็ยังเห็นตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ปกคลุม อ่า รอยต่อระหว่างภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะครับ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ได้เคลื่อนออกไป ขยับออกไปทางด้านตะวันตกของประเทศแล้วนะครับ ซึ่งผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราไปแล้ว ก็เลยเฮ็ดให้มื้อนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรา มีฝนลดลงนะครับ แต่ก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ก็เนื่องมาจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมที่ ฤดูฝนนะครับ ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่ พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอยู่นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้มื้อนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมื้อนี้นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ ก็มีฝนลดลงจากเมื่อวานร้อยละสี่สิบของพื้นที่มื้อนี้นะครับ คาดว่าจะเหลือร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่เท่านั้นเองนะครับ ส่วนหลายนะครับก็อยู่ทางขอบๆของภาคนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดชัยภูมิ เลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร แล้วก็นครพนมนะครับ สำหรับคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับ บางจังหวัดก็บ่ได้มีอากาศร้อนนะครับ บางจังหวัดก็อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับ บริเวณ จังหวัดที่บ่มีฝนตกนะครับ ก็สิมีอุณหภูมิก็ขยับขึ้นมาอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนได้นะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะครับ ก็ทรงๆอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ในช่วงนี้นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรา เนื่องจากว่า สามมื้อ สองสามมื้อที่ผ่านมานะครับ มีฝน ตก ฝนตกหนักเกิดขึ้นหลายพื้นที่ บางพื้นที่อาจจะมีน้ำท่วมขังนะครับ หรือว่าน้ำล้นตลิ่งนะครับ เกิดขึ้นได้ นะครับ เนื่องจากว่าการระบายน้ำ รอการระบายน้ำ การระบายน้ำ ยังบ่ดีนะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ พื้นที่ใดที่มีฝนตกสะสม ฝนตกต่อเนื่อง อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมขังเกิดขึ้นได้ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ เฝ้าระวัง แล้วก็ ขอให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศนะครับ บ่ว่าจะเป็นของกรมอุตุนิยมวิทยา หรือว่าของศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอย่างใกล้ชิดนะครับ กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วง ได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน